มายืนคู่ป้าดูแฟง ปิดหน้าให้แม่ดู
<laughs> ปลาใหญ่จังเลย ปลาตัวใหญ่แท้
ฟิล์มเอา อ่ะ
<laughs> ปลาใหญ่แท้ เอ้ย เอ้ยจับปลาใหญ่ดู
เออ โอ้
<laughs> ปลาตัวใหญ่เนาะลูกเนาะ เสร็จคักๆปลาเสร็จคักๆแฟงได้กินคักๆ
มาจับลูกเขามาจับมาจับ มาจับดิ
ก็แปลเกิดมาซื้อน้องแล้วเห็นบ่
มายืนคู่ป้าดูแฟง ปิดหน้าให้แม่ดู
<laughs> ปลาใหญ่จังเลย ปลาตัวใหญ่แท้
ฟิล์มเอา อ่ะ
<laughs> ปลาใหญ่แท้ เอ้ย เอ้ยจับปลาใหญ่ดู
เออ โอ้
<laughs> ปลาตัวใหญ่เนาะลูกเนาะ เสร็จคักๆปลาเสร็จคักๆแฟงได้กินคักๆ
มาจับลูกเขามาจับมาจับ มาจับดิ
ก็แปลเกิดมาซื้อน้องแล้วเห็นบ่
มายืนคู่ป้าดูแฟง ปิดหน้าให้แม่ดู
<laughs> ปลาใหญ่จังเลย ปลาตัวใหญ่แท้
ฟิล์มเอา อ่ะ
<laughs> ปลาใหญ่แท้ เอ้ย เอ้ยจับปลาใหญ่ดู
เออ โอ้
<laughs> ปลาตัวใหญ่เนาะลูกเนาะ เสร็จคักๆปลาเสร็จคักๆแฟงได้กินคักๆ
มาจับลูกเขามาจับมาจับ มาจับดิ
ก็แปลเกิดมาซื้อน้องแล้วเห็นบ่
มายืนคู่ป้าดูแฟง ปิดหน้าให้แม่ดู
<laughs> ปลาใหญ่จังเลย ปลาตัวใหญ่แท้
ฟิล์มเอา อ่ะ
<laughs> ปลาใหญ่แท้ เอ้ย เอ้ยจับปลาใหญ่ดู
เออ โอ้
<laughs> ปลาตัวใหญ่เนาะลูกเนาะ เสร็จคักๆปลาเสร็จคักๆแฟงได้กินคักๆ
มาจับลูกเขามาจับมาจับ มาจับดิ
ก็แปลเกิดมาซื้อน้องแล้วเห็นบ่
มายืนคู่ป้าดูแฟง ปิดหน้าให้แม่ดู
<laughs> ปลาใหญ่จังเลย ปลาตัวใหญ่แท้
ฟิล์มเอา อ่ะ
<laughs> ปลาใหญ่แท้ ว้าย เอ้ยจับปลาใหญ่ดู
เออ โอ้
<laughs> ปลาตัวใหญ่เนาะน้องเนาะ เสร็จคักๆปลาเสร็จคักๆแฟงได้กินคักๆ
บ่จับลูกเขาบ่จับบ่จับ บ่จับหิน
ก็แปลเกิดมาซื้อน้องแล้วเห็นบ่
กินก็จับก็หลัง